สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยเนาะมาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่พี่จ๋าไม่ได้ลงหลายห้าหลายวันนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยเนาะวันนี้พอมีเวลาก็เลยมาแบ่งปันแนวทางนะคะแอดมาต่างจังหวัดเนาะช่วงเทศกาลอาจจะแบบ เวลายุ่งๆหน่อยนะคะพี่พี่จ๋าวันนี้พอมีเวลามาแบ่งปันแนวทางเหมือนเดิมเนาะเผื่อมีคนชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะ อ่ะมาดูตัวเด็ดกัน เด่นวิ่งรูดนะคะพี่พี่จ๋าแอดให้เด่นไปที่สามนะ เด่นไปที่สามเด่นไปที่สี่แล้วก็สอง อ่าสามตัวนี้ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะแต่ว่าแอดเน้นไปที่สามนะคะ เน้นไปที่สามมาดูกันว่าสามตัวที่แอดให้ไปจะมีตัวไหนกันบ้าง สามนะคะแอดให้ไปที่สามเจ็ด สามแปด สี่ห้า สี่หกนะคะ สองสี่ แล้วก็ สองห้านะคะพี่พี่จ๋าอาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่า ตัวที่แอดเน้นมีตัวไหนกันบ้างแล้วก็เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกัน สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่สามแปด ส่วนสี่นะคะส่วนสี่แอดเน้นไปที่ สี่ห้า ส่วนสองนะคะ ส่วนสองแอดเน้นไปที่ สองห้านะคะพี่พี่จ๋าอันนี้ก็คือสำหรับชุดโค้งสุดท้ายเนาะชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึง แอดก็ขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ